เคยรู้สึกกลัวอะไรบางอย่างแบบสุดๆ โดยที่หาเหตุผลให้ตัวเองไม่ได้ไหมครับ หรือมีรูปแบบความกังวลบางอย่างที่มันเหมือนเกาะติดเรามาตลอดชีวิตทั้งที่เราก็ไม่เคยเจอเรื่องร้ายๆ กับสิ่งนั้นเลยสักครั้ง วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความรู้สึกของตัวเองไปเลยครับ กับแนวคิดที่ว่า ความกลัว ความเจ็บปวดบางอย่างที่เราแบกอยู่นั้น มันอาจจะไม่ใช่ของเราทั้งหมด แต่เป็นเหมือนมรดกทางอารมณ์ที่เราได้รับมาจากบรรพบุรุษ หรือที่เรียกว่าบาดแผลที่ส่งต่อข้ามรุ่น
ใช่เลยค่ะ และที่น่าสนใจมาก ๆ คือ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่แนวคิดเชิงปรัชญา หรือว่าความรู้สึกอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับมากขึ้นเรื่อย ๆ ทั้งจากฝั่งจิตวิทยา ประสาทวิทยา แล้วก็ที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยก็คือ ชีววิทยาในระดับยีนที่เรียกว่า epigenetics ที่กำลังบอกเราว่าประสบการณ์หนัก ๆ ของคนรุ่นปู่ย่าเนี่ยสามารถทิ้งร่องรอยไว้บนสวิตช์ควบคุมยีนของเราได้เลย
โห แค่ฟังก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าที่คิดว่าเยอะเลย เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่ามรดกทางอารมณ์นี้หน้าตาเป็นยังไง มันเดินทางข้ามเวลามาถึงเราได้ยังไง และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นนี้ได้ยังไง มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยดีกว่าครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่า ความกลัวที่เรากำลังรู้สึกอยู่นี้ อาจจะไม่ใช่ของเราจริง ๆ มีสัญญาณอะไรให้พอสังเกตได้บ้างครับ
อืม มีจุดให้สังเกตที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ 2-3 ข้อค่ะ ข้อแรกที่เห็นได้บ่อยที่สุดเลย คือเป็นความกลัวที่รุนแรงมาก แต่ดูแบบว่าไม่สมเหตุสมผลกับประสบการณ์ชีวิตของเราเลย
ไม่สมเหตุสมผลหมายความว่ายังไงครับ อย่างเช่น คนที่กลัวการพูดในที่สาธารณะมากๆ ทั้งๆที่ไม่เคยมีประสบการณ์น่าอายบนเวทีมาก่อน แบบนี้หรือเปล่าครับ
กลัวการถูกทอดทิ้งอย่างรุนแรง กลัวการอยู่คนเดียวแบบเข้ากระดูกดำเลย ทั้งที่ชีวิตที่ผ่านมาก็มีครอบครัวอบอุ่น มีเพื่อนดี ไม่เคยมีใครทิ้งไปไหน หรืออีกตัวอย่างที่คลาสสิกมากๆ คือคนที่กลัวความยากจน กลัวเงินหมดอย่างสุดขีด ทั้งที่ตัวเองก็มีงานมีการทำมั่นคง ไม่เคยอดอยาก แต่กลับใช้เงินอย่างหวาดระแวงตลอดเวลา ความรู้สึกกลัวที่มันดูใหญ่เกินชีวิตจริงของเราเนี่ยแหละค่ะ คือสัญญาณแรกที่ชัดเจนมาก
เห็นภาพเลยครับ คือความรู้สึกมันท่วมท้นมาก แต่พอหันกลับมามองชีวิตตัวเอง ก็หาต้นตอที่เป็นเหตุการณ์จริง ๆ ไม่เจอ
ถูกต้องค่ะ เพราะต้นตอของมันอาจจะไม่ได้อยู่ในชีวิตเรา แต่อยู่ในเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นในบ้านก่อนที่เราจะเกิด บรรพบุรุษของเราอาจจะเคยผ่านสงคราม เคยล้มละลายจนสูญเสียทุกอย่าง หรือเคยผ่านช่วงเวลาที่อดอยากแสนสาหัส ความกลัวเหล่านั้นมันฝังลึกแล้วก็ถูกส่งต่อมาทำให้ปฏิกิริยาทางอารมณ์ของเราต่อเรื่องนั้นๆ มันรุนแรงกว่าสถานการณ์ปัจจุบันไปมาก
เรื่องที่ว่าความกลัวมันไม่สัมพันธ์กับประสบการณ์ของเรานี้น่าสนใจมากครับ แต่ถ้าเป็นความกลัวที่มันก็ ดูมีเหตุผลล่ะครับ อย่างเช่น กลัวว่าจะทำงานผิดพลาด แต่กลัวในระดับที่มันสุดโต่งมากๆ แบบนี้เข้าข่ายด้วยไหม
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนั่นคือสัญญาณข้อที่ 2 พอดีเลย คือความกลัวนั้นมีความรุนแรงเกินกว่าเหตุไปมาก อย่างที่คุณยกตัวอย่างมาเลยค่ะ การกลัวความผิดพลาดนิดๆหน่อยๆ เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้ามันกลายเป็นความสมบูรณ์แบบนิยม หรือ perfectionism ที่ทำให้เราไม่กล้าเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เพราะกลัวว่าจะไม่ดีพอ กลัวการถูกตำหนิอย่างรุนแรงจนชีวิตติดขัดไปหมด อันเนี้ยค่ะคือสัญญาณ
แล้วทำไมมันถึงรุนแรงได้ขนาดนั้นล่ะครับ
เพราะมันอาจเป็นผลมาจากการที่ระบบประสาทของเราถูกตั้งค่าให้มีความตื่นตัวสูง หรือที่เรียกว่า hypervigilance มาตั้งแต่เด็กๆ ค่ะ ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าระบบเตือนภัยในบ้านของเราเนี่ยถูกตั้งค่าไว้ที่ระดับอ่อนไหวสูงสุด แค่ใบไม้ปลิวผ่านหน้าต่าง สัญญาณก็ดังลั่นแล้ว ทั้งที่ไม่มีขโมยเลย
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ
ซึ่งภาวะนี้มักจะเกิดจากการที่พ่อแม่ซึ่งอาจจะมีบาดแผลในใจจากรุ่นก่อน ส่งต่อความรู้สึกว่าโลกนี้เป็นสถานที่อันตรายให้กับลูกโดยไม่รู้ตัว ผ่านท่าที แววตา หรือคำพูดที่คอยเตือนให้ระวังภัยอยู่เสมอ เด็กก็จะซึมซับและเรียนรู้ว่าต้องเฝ้าระวังตลอดเวลา จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทที่ติดตัวมาถึงตอนโตเลย
โอเคครับ พอเราเริ่มเห็นสัญญาณแล้วคำถามที่ใหญ่ขึ้นไปอีกก็คือ แล้วความรู้สึกพวกนี้มันเดินทางข้ามรุ่นมาหาเราได้ยังไงครับ มันคงไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องเศร้าๆในวงข้าวให้ฟังใช่ไหมครับ
โอ้ยซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ในทางวิชาการนะคะ เราพอจะแบ่งกลไกการส่งต่อออกเป็น 2 เส้นทางหลักๆ
ครับ
คือเส้นทางด้านจิตวิทยาสังคมที่เกี่ยวกับพฤติกรรมการเลี้ยงดู และอีกเส้นทางคือด้านชีววิทยาที่ลงลึกไปถึงระดับยีนเลย
เอาเส้นทางแรกก่อนเลยครับ จิตวิทยาสังคม ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ คนสำคัญเลยคือ รูปแบบความผูกพันหรือ attachment patterns พ่อแม่ที่มีบาดแผลในใจมา อาจจะไม่สามารถตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ของลูกได้อย่างสม่ำเสมอ อาจจะเฉยชา ไม่รู้วิธีปลอบโยน หรือบางทีก็วิตกกังวลเกินเหตุ พอเด็กไม่ได้รับความรู้สึกปลอดภัยทางใจอย่างที่ควรจะเป็น ก็จะพัฒนารูปแบบความผูกพันที่ไม่มั่นคง ซึ่งก็จะส่งผลต่อวิธีที่เขามองโลก และสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นไปตลอดชีวิตเลย
และนอกจากเรื่องความผูกพัน มันมีวิธีอื่นอีกไหมครับ ที่ความเชื่อหรือความกลัวมันถูกส่งต่อมา
มีค่ะ อีกกลไกที่ทรงพลังมากคือ พฤติกรรมเพื่อการปกป้องที่ส่งต่อกันมาในครอบครัวค่ะ หลาย ๆ บ้านจะมีกฎที่ไม่ได้พูดออกมาตรง ๆ แต่ทุกคนรับรู้ได้ เช่น อย่าไว้ใจคนนอก ห้ามแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็น หรือเรื่องในบ้านห้ามเอาไปพูดข้างนอก
เหมือนเป็นค่านิยมของครอบครัว
ใช่เลยค่ะ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้อาจจะเคยเป็นกลยุทธ์ที่จำเป็นมาก ๆ เพื่อความอยู่รอดในรุ่นปู่ย่าที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก หรือการถูกหักหลัง แต่พอเวลาผ่านไป โลกเปลี่ยนไปแล้ว ชุดความคิดนั้นกลับกลายเป็นกรอบที่จำกัดไม่ให้ลูกหลานกล้าสร้างความสัมพันธ์ที่ไว้วางใจ หรือแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา เหมือนกับว่าชุดกรอบที่เคยจำเป็นในสงคราม กลายมาเป็นกรงขังในยามสงบค่ะ
น่าทึ่งมากครับที่เรื่องราวในอดีตของครอบครัว สามารถปั้นเราขึ้นมาได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ทีนี้มาถึงเส้นทางที่ 2 ที่น่าจะทำให้หลายคนทึ่งเลย คือเส้นทางชีววิทยา ที่บอกว่ามันส่งผลถึงยีนของเราได้
ถูกต้องค่ะ นี่คือเส้นทางที่เรียกว่า epigenetics
โอเคครับ ขอคำอธิบายแบบง่ายๆเลยครับ Epigenetics คืออะไรกันแน่
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ DNA ของเราก็เหมือนกับฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งมาแล้ว มีโปรแกรมมากมายอยู่ในนั้น
ครับ
Epigenetics ไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงตัวฮาร์ดแวร์หรือรหัส DNA แต่ทำหน้าที่เหมือนซอฟต์แวร์ที่คอยบอกว่าโปรแกรมไหนควรจะเปิด หรือโปรแกรมไหนควรจะปิด มันคือสวิตช์เปิดปิดยีนของเรานี่เองค่ะ
อ๋อ
และสิ่งที่น่าทึ่งคือปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะความเครียดรุนแรง หรือบาดแผลทางใจสามารถไปกดสวิตช์เหล่านี้ได้
เดี๋ยวนะครับ ขอทวนความเข้าใจหน่อย หมายความว่าประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจของบรรพบุรุษ สามารถไปกดสวิตช์บางอย่างบนยีนของพวกเขา แล้วไอ้เจ้าสวิตช์ที่ถูกกดค้างไว้นั้น ก็สามารถส่งต่อมาถึงรุ่นเราได้ด้วยเหรอครับ
แนวคิดเป็นแบบนั้นเลยค่ะ และมีงานวิจัยที่เป็นรูปธรรมมายืนยันหลายชิ้นมาก ตัวอย่างที่โด่งดังที่สุด คืองานวิจัยในกลุ่มลูกหลานของผู้รอดชีวิตจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือโฮโลคอสต์ นักวิจัยพบการเปลี่ยนแปลงทาง epigenetics บนยีนที่ชื่อว่า FKBP5 ซึ่งเป็นยีนที่คอยควบคุมฮอร์โมนความเครียด การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ลูกหลานของพวกเขามีแนวโน้มที่จะเป็นโรค PTSD หรือวิตกกังวลง่ายกว่าคนทั่วไปอย่างมีนัยยะสำคัญ
โห
ค่ะ แม้ว่าตัวเองจะไม่เคยเฉียดใกล้เหตุการณ์นั้นเลยก็ตาม
เหลือเชื่อเลย คือแค่เกิดมาในครอบครัวนั้น ก็เหมือนได้รับโปรแกรมความเครียดติดตัวมาด้วย
ใช่ค่ะ หรืออีกงานวิจัยที่ชัดเจนมากคือการศึกษาแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ในนิวยอร์กช่วงที่เกิดเหตุการณ์9/11 พอดี พบว่าลูกๆที่เกิดมาหลังจากนั้น มีระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดต่ำกว่าปกติ ซึ่งเป็นลักษณะทางชีวภาพที่มักพบในผู้ป่วย PTSD
อืม
นั่นหมายความว่าความเครียดสุดขีดของแม่ระหว่างตั้งครรภ์ได้ส่งสัญญาณบางอย่างเข้าไปตั้งค่าระบบการตอบสนองต่อความเครียดของทารกในครรภ์ไปแล้ว
แล้วเรื่องนี้มาจากฝั่งพ่อได้ด้วยไหมครับ หรือว่ามาจากแม่ตอนตั้งท้องอย่างเดียว
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ เพราะในอดีตเรามักจะเน้นที่ฝั่งแม่ แต่ปัจจุบันมีงานวิจัยในสัตว์ทดลอง ที่ชี้ให้เห็นชัดเจนว่าบาดแผลส่งต่อผ่านทางฝั่งพ่อได้เช่นกัน มีการทดลองให้หนูตัวผู้เจอกับความเครียดรุนแรง แล้วพบว่าความเครียดนั้นสามารถส่งผลกระทบผ่านทางสเปิร์มทำให้ลูกหนูรุ่นต่อไปมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปได้เลย
โห
ซึ่งนี่เป็นหลักฐานที่บอกเราว่ามรดกนี้ส่งผ่านได้ทั้งจากพ่อและแม่เลยค่ะ
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วมันก็น่าทึ่งนะครับ แต่มันก็ทำให้รู้สึกหดหู่เหมือนกันนะ ว่านี่เรากำลังแบกรับชะตากรรมบางอย่างที่เราไม่ได้เลือกมาเลยเหรอครับ แล้วแบบนี้เราจะมีอิสระในชีวิตของตัวเองได้จริง ๆ หรือ
นั่นเป็นคำถามที่นำเราไปสู่ส่วนที่สำคัญที่สุด และมีความหวังที่สุดของการพูดคุยในวันนี้เลยค่ะ การที่เราตระหนักรู้ว่าสิ่งที่เราแบกอยู่ อาจมีที่มาที่ไปไกลกว่าที่เราคิด ไม่ได้หมายความว่าเราถูกกำหนดให้ต้องเป็นแบบนั้นตลอดไปนะคะ ในทางตรงกันข้าม การตระหนักรู้นี่แหละ คือกุญแจดอกแรกจะไขเราออกจากคุกที่มองไม่เห็นนี้
แล้วเราจะเริ่มใช้กุญแจดอกนั้นยังไงครับ เมื่อเริ่มสงสัยว่าความกลัวนี้อาจจะไม่ใช่ของเรา เราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง
ขั้นตอนแรกสุดที่เราทุกคนทำได้ด้วยตัวเอง และทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ คือการให้เสียงกับความกลัวนั้นค่ะ
ให้เสียงกับความกลัว ฟังดูน่าสนใจครับทำยังไงครับ
แทนที่เราจะพยายามกดมันไว้ผลักไสหรือวิ่งหนีจากมันเหมือนทุกทีนะคะ ลองหาที่เงียบๆอยู่กับตัวเอง แล้วหันไปพูดคุยกับความรู้สึกนั้นอย่างอ่อนโยน ลองถามมันไปตรงๆในใจก็ได้ว่า เธอมาจากไหน เธอพยายามจะปกป้องฉันจากอะไร หรือเธอแบกสิ่งนี้มานานแค่ไหนแล้ว สิ่งที่น่าสนใจคือ ความคิดแรก ภาพแรก หรือความรู้สึกแรกที่ผุดขึ้นมา มักจะเป็นคำใบ้ที่สำคัญมาก ๆ ที่จะนำทางเราไปสู่ต้นตอของมันค่ะ
เป็นวิธีที่เรียบง่าย แต่ดูลึกซึ้งมากนะครับ แค่เปลี่ยนจากการต่อต้านมาเป็นการรับฟัง แล้วถ้าเราอยากจะไปให้ไกลกว่านั้นล่ะครับ มีแนวทางที่เป็นระบบมากขึ้นไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ถ้าเราอยากจะสำรวจภาพใหญ่ของทั้งระบบครอบครัว มีแนวทางบำบัดเชิงระบบที่ทรงพลังมากที่เรียกว่า Family Constellations หรือการจัดระบบครอบครัวค่ะ
ผมเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้าง แต่ไม่เคยเข้าใจจริง ๆ เลยว่ามันคืออะไร ช่วยอธิบายแนวคิดหลักของมันหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ หัวใจของ Family Constellations คือมุมมองที่ว่าครอบครัวก็เหมือนกับระบบดวงดาวค่ะ
อืม
อะไรไปรบกวนกฎนี้ ระบบก็จะเสียสมดุล และคนรุ่นหลังๆ ก็มักจะเป็นคนที่แสดงอาการของความไม่สมดุลนั้นออกมา
กฎที่ว่านี่มันเหมือนเป็นจิตใต้สำนึกของครอบครัวเหรอครับ
จะเรียกว่าแบบนั้นก็ได้ค่ะ มันคือระบบบัญชีทางศีลธรรมที่มองไม่เห็นของครอบครัว เมื่อมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น เช่น มีใครบางคนในครอบครัวถูกขับไล่ ถูกลืม หรือต้องตายอย่างน่าเศร้า ระบบจะพยายามหาทางสร้างสมดุลกลับคืนมา และวิธีที่มันทำก็คือ การที่สมาชิกรุ่นหลังๆ คนใดคนหนึ่ง รับช่วงต่อความรู้สึกหรือชะตากรรมของคนที่ถูกลืมนั้นมาโดยไม่รู้ตัว
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าในรุ่นคุณปู่ มีพี่ชายคนหนึ่งที่ล้มเหลวทางธุรกิจจนทำให้ครอบครัวเสียที่ดินไป เขาถูกตราหน้าว่าเป็นแกะดำของตระกูล และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพูดถึงเขาอีกเลย เหมือนเขาถูกลบออกไปจากประวัติครอบครัว
อืม
เวลาผ่านไป2รุ่น หลานชายของเขาซึ่งไม่เคยรู้จักปู่ทวดคนนี้เลย กลับรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนล้มเหลวอยู่ลึกๆ กลัวความผิดพลาดทางการเงินอย่างไม่มีเหตุผล ทั้งที่ตัวเองก็ประสบความสำเร็จดี แนวคิดของ Family Constellations จะมองว่า หลานชายคนนี้กำลังพัวพันหรือ entangle กับชะตากรรมของปู่ทวดที่ถูกลืม เขากำลังแบกรับความเจ็บปวดและความอับอายนั้นไว้ โดยไม่รู้ตัว เพื่อเรียกร้องให้ระบบหันกลับมามอง และให้เกียรติคนที่เคยถูกผลักไสออกไปค่ะ
โห มันเหมือนกับว่าเรากำลังใช้ชีวิตเพื่อชดใช้ในสิ่งที่เราไม่ได้ก่อเลย
ใช่ค่ะ ปัญหาจึงไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคล แต่อยู่ที่ความไม่สมดุลในระบบ การเยียวยาด้วยวิธีนี้จึงไม่ใช่การไปแก้ที่ตัวหลานชาย แต่เป็นการทำกระบวนการบางอย่างเพื่อคืนตำแหน่งให้กับปู่ทวดที่ถูกลืม ให้เกียรติชะตากรรมของท่าน และปลดปล่อยหลานชายออกจากภาระที่ไม่ใช่ของตัวเอง ให้เขาสามารถกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองได้อย่างแท้จริง
ฟังดูแล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลย จากที่เคยมองว่าปัญหาอยู่ที่ตัวเราคนเดียว กลายเป็นว่าเราอาจจะเป็นแค่ตัวแทนที่กำลังส่งเสียงร้องของทั้งระบบครอบครัวอยู่
ถูกต้องที่สุดค่ะ
ฟังมาทั้งหมดนี้แล้วทำให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับว่า รูปแบบทางอารมณ์ที่เราเผชิญอยู่นี้ มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้มาก มันอาจเป็นเสียงสะท้อนจากอดีตของครอบครัวที่ส่งผ่านมาถึงเรา ทั้งในเชิงพฤติกรรมที่เราซึมซับมา และลึกลงไปถึงระดับชีววิทยาเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ และอยากจะย้ำอีกครั้งว่า การที่เราหันกลับไปทำความเข้าใจที่มาของบาดแผล ไม่ใช่เพื่อการกล่าวโทษบรรพบุรุษของเรานะคะ แต่คือการให้เกียรติเรื่องราวและความเจ็บปวดที่พวกเขาเคยเผชิญมาอย่างกล้าหาญ เมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็สามารถเลือกที่จะวางภาระนั้นลงอย่างให้เกียรติ และขอบคุณพวกเขาที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ในวันนี้
เป็นการสรุปที่ทรงพลังมากครับ มันไม่ใช่แค่การเยียวยาตัวเอง แต่เป็นการเยียวยาบาดแผลทางประวัติศาสตร์ของครอบครัวเราด้วย เพื่อหยุดยั้งการส่งต่อโซ่ตรวนนี้ไปยังคนรุ่นต่อไป
และเมื่อเราทำแบบนั้นได้ เราก็จะสามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างเป็นอิสระและเต็มศักยภาพมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ครับ และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ได้เก็บไปขบคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อบาดแผล ความกลัว และความเปราะบางสามารถสืบทอดข้ามรุ่นมาถึงเราได้ แล้วมันจะเป็นไปได้หรือไม่ว่า ความเข้มแข็ง สติปัญญา และพลังใจในการฟันฝ่าอุปสรรค ก็สามารถสืบทอดและส่งต่อเป็นมรดกอันล้ำค่าให้คนรุ่นต่อไปได้เช่นกัน